ครับ สวัสดีครับ ผมวิชิตครับ มาเบิ่งสวนเขาเจ้าว่าสิฉีดโสมแดงแล้วเป็นจั่งใดนะครับเดี๋ยวสิพาไปหาเพิ่นครับ
ครับมาเลย
เพิ่นหาเพิ่น อ้าวพ่อครับที่ใช้โสมแดงมาฉีดเอ่อถั่วเหลืองน่ะมันเป็นลักษณะจั่งใดแบบใดงามดีบ่ประทับใจบ่
ประทับใจงามดีแต่เอามาครั้งแรกต้นน้อยๆมาใส่เข้าไป
ครับ
บ่ถึงหามือ
งามคัก
เขียวขึ้นเลยครับเขียวเปิดขึ้นเลยบัดนี้ก็เริ่มใส่มาเรื่อยๆแล้วว่าตั้งให้น้ำให้เนี่ยสี่ครั้งครับเนี่ย
ครับ สี่ครั้ง จักมื้อครับฉีดเทื่อหนึ่งน่ะจักจัก
ครั้งแรกว่าประทับใจเอาสี่ครั้งเลย
ครับจักมื้อว่าฉีดเทื่อหนึ่งน่ะครับ
โอ้
ประมาณสิบห้ามือ
อ๋อแล้ววิธีผสมแบบใดครับ
ตามสูตรในขวดเลย
ครับตามสูตร
ตามสูตรใน
ครับ
สลากเลยครับในขวดเลย
สิบห้ามื้อเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับหามาเจอหนึ่ง
อยากรู้ว่าพ่อบุญกว้างบุญนาน่ะอยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใดครับผม
อ๋ออยู่หน้าม่องหมูซีตำบลบ้านโคกอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับครับ อ่อนมากทั่วเนาะ
นี่แหละครับผลงานของสมแดงก็ได้
ของโสมแดงครับ
คักดกคัก
สมแดงอะมิโนนะครับ
หมากดกครับ
ผลงานของสมแดงอะมิโนครับสิทธิ์สี่ครั้ง
ครับ ครับผม แต่ทีมงานก็มาติดตามเนาะทางบริษัทก็ ติดตามน้ำโสมแดงของ เบิ่งนะครับ พื้นที่ที่ใช้นี่ก็พุ่นละอาดาดพุ่นละร้อยไร่พุ่นละ
ครับทั้งน้ำม่วงเลยบักทั่วกันหลายครับไม่
ของถั่วเหลืองเบิด
ของส่วนคู่หาน้ำม่วงเห็ดหลายคู่โม
คันประทับใจก็จั่งใดก็ฝาก
ตัวเรื่อง อ่าครับจะได้
โสมแดงกับ อะมิโนนี่
จะได้ไปเป็นประจำแล้วครับเนี่ย
นี่เด้อครับเด้อ ครับ
ครับ
เอาครับใส่ดีภูมิใจครับ
ครับผม ใส่ภูมิใจครับ
ภูมิใจ
เยี่ยม
ใช้ต่อเยี่ยม
เยี่ยมครับ